นี่คือข้าวโพดแมน ส่วนนี้ เออใครไม่รู้ <laughs> เออกราบสวัสดีทุกท่านเลยเราอยู่ผมในวันนี้ก็อยู่กับ Melon Playground ฮะกลับมาแล้วไม่ได้ไม่ได้เล่นเป็นปีเลยเฮ้ยไม่ได้อัดเป็นปีสิ เออ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากจัดฉากแบบคุณภาพศูนย์เปอร์เซ็นต์ข้าวโพดแมนเล่นดาบ ส่วนพระเจ้า ไม่สิต้องไม่สิยังไม่รู้ชื่อ ส่วนใครก็ไม่รู้เล่นไรเฟิลเลยเออ มาดูกันว่าใครจะชนะฮะ อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยหืมอันนี้ก็ยังยืนชิวอยู่ อ่ะงั้นก็งั้นก็งั้นก็เล่นเล่นจากระยะ เล่นจากด้านหลังเลย <laughs> ลมมาลมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางครั้งนี้ก็เรือก็เบื่อลมเหมือนกันข้าวโพดนะผมเล่นมาจากด้านหลัง <laughs> เอ้ามันตายนอนตายไปซะแล้วโอเค ทีมหน่อย เอ่อทีมทีมทีมที่หลังอันนั้นอันนั้นอันนั้นไปยันตูดแล้วโอ้โหอ่าข้าวโพดแมนชนะผมแต่มันจะไม่จบแค่นั้นโอเคเดี๋ยวเคลียร์หมดเดี๋ยวเคลียร์ให้หมดก่อนกดผิดอีกแล้วมาอีกเพิ่งกดผิดรอบแรกสิอ่ะมาคือเขาเหมือนเดิมอืมเออเออนี่คือผู้เฒ่าคนต่อไปอืมเขาพูดแมนครับผมอืมพี่หนวดยังไม่ทันได้พูดนะผมใบไม้หลุดเลยครับผมโอเคแล้วมันอืมเขาเขาพูดก็เอาซะพี่หนวดเนี่ยพิการเลยครับผม <laughs> ส่วนเท้าเขาส่วนเท้าข้าวโพดส่วนเท้าพี่ข้าวโพดก็ยังยังยังสภาพดีอยู่ยังไม่ถึงขั้นล้มยังไม่ถึงขั้นลุกไม่ได้โอเคข้าวโพดเนี่ยใช้ปืนยิง ยิงฮะ ยิงตรงขาเลยฮะ <laughs> อ่า แล้วมึงไปยิงอะไรตัวใครอะฮะ อะไร สุดท้ายผมไม่ใส่เสื้อครับผม ซัดไปที่หน้าก่อนเลย นะแต่ก็ซัดไม่ได้เพราะหลวงปู่ เอ่อ ไม่ใช่มหามุนีนะเฮ้ย เฮ้ยเอาโยนดาบไปเขาไม่เข้าใช่เลยใช้ ใช้ทีมทะลุไข่